วันนี้นะครับจะมาลงทีมน้องซากุระนะครับบัฟนาเมดลาทีนีน้ำแข็งนะครับในทีมประกอบด้วยดาโกโก้นะครับราทีน้ำแข็งแกะซากุระแล้วก็สมุนไพรนะครับสมบัติที่ใช้จะเป็นตํารานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะครับส่วนการจัดท็อปปิ้งนะครับดาโกโก้นะครับใส่ลฟความเสี่ยยล้วนนะครับตัวต่อไปนะครับรานีน้ำแข็งก็ใส่ลฟความเสี่ยรล้วนนะครับราทีนีผมไม่มีครูตามด้วยนะครับประมาณ8เปอร์เซ็นต์นะแกะนะครับใส่ครูตามล้วนนะครับสมุนไพรใส่ครูตามสามครับลฟความเสียยสองนะครับ ส่วนซากุระนะครับผมจะเล่นเป็นสายโจมตีนะใส่ยโจมเปล้วนนะครับครอบครองก็เน้นต่างรับความสายนะทีมแมที่เจอนะครับเป็นทีมตีไวบาสุก้านะครับ For my master For my master <The shadow. S 2> s <S For my master right that darkness bigger for my master Shatter! grow right that darkness grow the way Use this my hand. For so that you can. ซากุระดาเมจร้านสองนะและทีนี้น่าเบนนึ่งร้านต่อไปนะครับจะเป็นทีมคุุงซีรอนนะครับ Bigor darkness bigor i shall keep my oath like the darkness bigor just the might of the seas route grow right that right darkness bigor i shall keep my oath Don't care Get เก็บเถื่อตัวนะสู้ไม่ได้ ทีมนี้สู้ทีมพูลุงเซรอนไม่ได้นะครับดาเมจก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาลองกับทีมสองแทงบ้างนะครับ I right will not down. falter. Scrum. Shatter! Not out of my way! Darkness be like I'll smash you all! Shatter! Right away. I, will not right way. Not I will not falter. Right! I'll I'll you all. Scrum. You shatter! Out of my way! Darkness be gone! I will not falter. Right! That's Shatter! ทีมสองแทงสู้ไหวนะครับสักรุระดาเมล้างหกเลยนะครับทีมนี้จะแพ้ทีมคุรุงซีรอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ